เออ ออกมาคล่องคอ โอเค
โอเคโอเค
ต่อไปนะคำต่อไปนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
When you are away.
When you are
Away.
When you are away นี่เธอ จะมาสมัครตำแหน่งการตลาดแต่เธอจบแค่ป.6 นี่นะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เปล่า ฉันแค่ฟังแล้วมันดูตลกดีอ่ะ ทำไมงานมันเยอะจังเลยวะเนี่ยฮะ ดูสิ ปวดหัวมากๆเลยทำไม่ทันแล้วอ่ะ โปรเจกต์ก็ต้องทำหนังสือก็ต้องอ่านโอ้ยแล้วฉันจะสอบผ่านไหมเนี่ยเออโอโจ
ฮะ
ฉันอ่านไม่ออกอ่ะไอ้บรรทัดเนี้ย
ไหน
แกช่วยอ่านช่วยแปลให้ฉันหน่อยสิเนี่ย
โหภาษาอังกฤษล้วนเลย ฉันอ่านไม่ออกหรอกนะลุงแกนั่นแหละเรียนจบมาสูงกว่าฉัน แล้วแถมจะได้เป็นผู้จัดการแล้วด้วย แกน่าจะอ่านแล้วแปลออกได้มากกว่าฉันนะ
นี่ฉันพูดตรงๆนะ ฉันเรียนจบมาสูงก็จริงแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเลยนะยิ่งภาษาอังกฤษนะสมัยฉันเรียนอ่ะฉันได้แค่เกรดหนึ่งอ่ะเนี่ยฉันเรียนจบมาได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว
อ้าวฉันก็นึกว่าคนที่เขาเรียนจบกันสูงๆอ่ะเขาจะได้กันทุกวิชาซะอีก
นี่ไม่ต้องมาพูดประชดฉันเลยนะ อุ๊ย
<coughs> คุณโรง
ค่ะท่านประธาน
โปรเจกต์คุณเสร็จแล้วหรือยัง
เออโปรเจกต์ อ๋อยังไม่เสร็จเลยค่ะท่านประธานเออคือว่า ท่านประธานเข้ามาตามถึงข้างในแผนกเลยเหรอคะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเอาไปให้ ที่โต๊ะเลยก็ได้ค่ะ
ทำไมถึงยังไม่เสร็จ คุณทำเป็นอาทิตย์แล้วนะคุณลุง ไหนจะต้องสอบเลื่อนตำแหน่งอีกอ่ะ ทำไมช้าจังเลย
เออท่านประธานคะเดี๋ยวฉันขอเวลา3 วันนะคะฉันจะรีบทำให้เสร็จเลยค่ะ
แล้วนี่ทำไม ออฟฟิศดูรกขนาดนี้เนี่ย แล้วอยู่กันได้ยังไงอ่ะ
เออ
ไม่ทำความสะอาดบ้างเลยเหรอ ฮะ
เออคือพวกเราเร่งกันทำงานจนไม่มีเวลาแล้วก็ลืมกันไปเลยอะค่ะท่านประธานแต่เดี๋ยวพวกเราจะรีบเก็บนะคะ ขอโทษด้วยค่ะท่านประธาน
ไม่ต้องมาแก้ตัว แล้วทำไมไม่หัดทำเองกันบ้าง ทำไมต้องรอแต่แม่บ้าน ไม่ได้เรื่อง
โอ้ยท่านประธานก็ไม่รู้จะบ่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฉันยิ่งปวดหัวอยู่งานก็เยอะแถมจะต้องมาสอบอีกเป็นผู้จัดการนี่ทำไมมันยากมันเย็นขนาดนี้วะเนี่ยแล้ว ทำไมแม่บ้านอ่ะยังไม่มาอีกอ่ะไม่มีใครทำความสะอาดเลยมันก็สมควรแล้วแหละที่ท่านประธานจะบ่นอ่ะแต่ว่าฉันก็ปวดหัวมากเลยงานก็เยอะมาสั่งโน่นสั่งนี่บ่นโน่นบ่นนี่จนฉันจะเป็นลมอยู่แล้วเฮ้ย
เออนี่ลุงฉันนึกออกแล้วนะว่าใครจะมาช่วยแกแปลภาษา
จริงเหรอ
เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
ดี
พี่มดพอจะมีเวลาว่างสัก10 นาทีไหมคะ
อ้าวคุณโอโจ ได้เลยค่ะคุณโอโจน่ะมีอะไรให้พี่มดรับใช้เหรอคะ
นี่ไงลุงคนที่จะช่วยแกแปลภาษาอังกฤษ
ฮะ โอโจนี่แกจะบ้าเหรอฮะ จะให้แม่บ้านนี่นะมาช่วยแปลภาษาอังกฤษช่วยสอนภาษาอังกฤษฉันแกมีสมองคิดบ้างไหมเนี่ย จะให้แม่บ้านเนี่ยมาช่วยแปลภาษาอังกฤษมาช่วยสอนภาษาอังกฤษฉันนี่นะ ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาเป็นภาษาอังกฤษเขาจะมาเป็นแม่บ้านต๊อกต่อยแบบนี้เหรอฮะ
นี่ลุงแกจะไปพูดแบบนี้ได้ยังไงแกยังไม่รู้ที่มาที่ไปของพี่มดเขาเลยนะ ว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ยเขาทำอาชีพอะไรมาแกจะไปพูดดูถูกพี่มดเขาแบบนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันก็คงจะจริงเหมือนอย่างที่คุณลุงเขาว่าเลยนะคะ พี่มดเองก็เป็นแค่คนบ้านนอกคนหนึ่ง ถ้าเก่งจริงน่ะคงไม่มาเป็นแม่บ้านหรอกค่ะ
เออ รู้ตัวก็ดีแล้วนะ
ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วน่ะพี่มดขอตัวก่อนนะคะ
เป็นแค่แม่บ้านนี่โอโจ แกน่ะ สมองขึ้นสนิมหรือเปล่าฮะ คิดไม่ได้เหรอคิดสิคิดอีกสักนิดคิดคิดคิด
ทุกคนด้วยนะครับที่ให้รอนาน ทุกคนทราบดีแล้วใช่ไหมครับที่ผมเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้ เพื่อที่จะมาแจ้งผลการสอบ ของคุณรุ้ง ตั้งแต่วันนี้ คุณได้รับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนใหม่ครับ
เฮ้ย ขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
อืม มันเป็นความสามารถของคุณรุ้งเองครับ
ว้าวยายลุงฉันยินดีกับแกด้วยนะ
ยินดีด้วยนะครับคุณลุงผู้จัดการคนใหม่
เฮ้ย เฮ้ย ขอบใจมากโซดขอบใจโอโจ
เอาเลยครับ ก็วันนี้ผมขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนแยกย้ายไปได้นะครับ เดี๋ยวคุณลุงอยู่ก่อนนะครับ ผมมีเรื่องที่จะคุยเรื่องงาน
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ขอตัวค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ จะมีลูกค้ามาจากประเทศสิงคโปร์
ค่ะ
ผมอยากให้คุณรุ้งเนี่ยเตรียมเอกสารและโปรเจกต์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ลูกค้ามาจากสิงคโปร์เลยเหรอคะแล้ว ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยไหมคะ
อ้าว ก็ใช่สิครับ ก็คุณสอบผ่านเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ จะกังวลอะไรล่ะครับ
ค่ะท่านประธานแต่คือว่า
หรือว่า คุณไม่ได้สอบเอง
อ๋อฉันสอบเองค่ะ แต่ฉันแค่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะท่านประธาน เออ อันนี้มันอ่านว่าอะไรเนี่ย เออ D O D O มันต้องอ่านว่าดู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  O U ดูเฮ้ยไม่ใช่ดิ เออหรือถูกวะโอ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะมันอ่านว่าอะไรเนี่ยโอ๊ย ฉันจะสอบผ่านไหมเนี่ยทำไมมันถึงได้ยากขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ดู ดู โอ๊ยเครียดว่ะเออ เออแม่บ้านแม่บ้านพี่มด
ฮะ
มานี้หน่อยสิ
อ่ะ มีอะไรคะคุณลุงคุณลุงเรียกพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะคือพี่มดคะพี่มดอ่ะพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆเหรอคะ
ก็พอได้ค่ะคุณลุง มีอะไรเหรอคะ คุณลุงจะให้พี่มดแปลให้เหรอคะ มันสมองของพี่มดเนี่ยคงไม่มากพอสำหรับคุณลุงหรอกนะคะ งั้นพี่มดขอตัวไปทำงานก่อนนะคะคุณลุง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มดพี่มดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะพี่มด
มีอะไรคะ
<laughs> คือพี่มดคะเออ คือฉันขอโทษนะพี่มดที่วันนั้นน่ะฉันว่าพี่มดไปอ่ะดูถูกพี่มดเอาไว้อะค่ะ คือตอนเนี้ยฉันหมดหนทางแล้วจริงๆนะคะพี่มด คือว่าฉันจะต้องสอบเป็นผู้จัดการอ่ะฉันกลัวว่าฉันจะไม่ผ่านนะคะและอีกอย่างหนึ่งครอบครัวของฉันเนี่ยเขาหวังในตัวฉันมากเลยอ่ะเขาอยากให้ฉันเป็นผู้จัดการมากๆเลยค่ะถ้าฉันไม่ผ่านนะครอบครัวของฉันเนี่ยเขาเสียใจมากๆเลยนะคะพี่มดพี่มดช่วยหน่อยนะนะ
เออก็ได้ มาพี่ช่วยสอนอ่ะเอาไปเก็บ
นี่งั้น
ไหนพี่ดูสิ
นี่ค่ะ
เออ ว่าแต่ลุงเตรียมปากกากับกระดาษมาหรือเปล่าเนี่ย
มีปากกามีอ่ะกระดาษ
ไหนมาให้พี่ดูสิ
อ่ะเดี๋ยวเอากระดาษให้ค่ะนี้
มันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะอันเนี้ย นี่เลย เออ
โอ้ลุง
ค่ะ
มันเป็นคำถามแนวจิตวิทยาเลยนะเนี่ยมีตั้ง10 ข้อน่ะ โอ้โห
โอ้โห แล้วแบบเนี้ย ฉันจะจำได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตายแล้วแค่คำศัพท์อ่ะ she is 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 r m r อะไรอย่างเงี้ยฉัน ก็พอได้อยู่นะแต่ว่าถ้าคำยากกว่านั้นฉันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ลุงไม่เป็นไรหรอกลูก
ค่ะ
คนเราน่ะมันเริ่มมาจากศูนย์กันทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวพี่มดจะสอนฝึกอ่านเขียนเองเวลาลุงไปสอบน่ะลุงจะได้จำแม่นๆไงนะมาข้อแรก พี่มดจะสอนลุงก็พูดตามกันแล้วกันนะไงข้อแรกนะลุงนะพี่มดจะอ่านให้ลุงฟังและลุงก็พูดตามนะ
อ่าฮะ
What do you think?
What do you think?
เวลาเราพูดตัว K เดี๋ยวมันก็จะออกมาจากลำคอค่อยๆฝึกไป
คือ
เออ
คือ
เอานั่นแหละ
อ่ะโอเค
What do you think?
What do you think?
อย่าคือเยอะ ออกมาคล่องคอ โอเค
โอเคโอเค
ต่อไปนะคำต่อไปนะ
อ่าฮะ
When you are away.
When you are
Away.
When you are away.
Faced with difficulties.
Face this
With
physical
with
with
yes
this
difficult
difficult
เอาลิ้น
call
difficult test
this difficult test
มารวมกันนะเอาใหม่นะวันนี้นะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
นะ What do you think?
What do you think?
When you are away faced with difficulties.
Difficult อะไรนะเนี่ย
Difficult
Difficult
difficult test.
Difficult test.
ดีมากลุงทำได้ดีแต่ว่าลุงอ่ะพูดเฉยๆไม่ได้นะลุงเราต้องเขียนด้วย
ทำไมมันยากจัง
เขียนเขียนเขียนด้วยมันจะได้จำลุงเขียน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เขียนไปเขียนไปลุงเขียนไป
เขียนนะเขียน
ดีมากลุงเขียนไปอ่ะ คำต่อไปนะลุง
อ่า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 
If the project
If the
project
project
has a problem.
has a
Problem.
problem
ใช่ What will you do?
What will you do? โอ้ยทำไมมันยากจังเนี่ย
ลุงไม่เป็นไรหรอกค่อยๆพูดไปเดี๋ยวเราก็จะเก่งเองอ่ะอ่านยาวทีเดียวนะอ่านยาวทีเดียวนะ
อ๋อ ค่ะ
If the project has a problem, what will you do?
If the project has a
Has
has
ที่จริงแล้วตำแหน่งนี้นะครับ เขาคัดเลือกมาจากคนที่ได้ภาษาครับ แต่ถือว่าคุณรุ้งยังมีความกระตือรือร้น ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ผมจึงมอบโอกาสนี้ให้คุณครับ แต่ว่าคนที่สอนภาษาอังกฤษให้คุณรุ้ง เขาต้องได้รับโอกาสเช่นกันนะครับ
ค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
อุ้ย ท่านประธาน <laughs> สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับกับงานใหม่
ท่านประธานคะตอนนี้น่ะพี่มดกำลังดูเอกสารเรียนรู้งานใหม่ๆอยู่นะคะแต่ว่าพี่มดก็ขอขอบคุณคุณอีฟอีกครั้งนะคะที่ให้ตำแหน่งงานที่ดีกับพี่มดและก็สถานที่ใหม่ๆอะไรที่สวยแบบนี้ทุกอย่างนะคะพี่มดชอบมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับผมขอให้มีความสุขและสนุกกับงานนะครับ
อะไรคะ ค่ะคุณอีฟขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะ โอ้โห perfect จังเลยโซฟาก็สวยถูกใจฉันมากๆโอ้โห อะไร งามขนาดนี้วะ
ว้าว
พี่โม
เอ้ยสาวๆว่าไงว่าไงว่าไง
ย โอ้ย
ขอแสดงความยินดีกับสาวประชาสัมพันธ์คนใหม่ด้วยนะคะ
ไหนไหนไหนโอ้ยใส่ชุดแบบนี้แล้วดูหน้าเด็กดูเด็กมากๆเลยนะคะ
จริงอ่ะเปล่า
จริงค่ะหน้าเด็กมากๆสวยด้วยค่ะ
จ้ะจ้ะน้องลุงจ้ะยังไงพี่มดก็ขอขอบคุณน้องลุงนะคะที่ทำให้พี่มดได้งานดีๆทำแบบนี้นะคะ
พี่มดคะพี่มดอะสมควรที่จะได้ค่ะ
ค่ะน้องลุง งั้นเป็นอันว่าเย็นนี้นะคะพี่มดจะเลี้ยงปาร์ตี้ค่ะ
อะอะไรนะคะ ที่อะไรนะ
บุฟเฟ่
อ๋ออ๋อบุฟเฟ่
จ้า
อ๋อค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราไปก่อนดีกว่าไม่รบกวนการทำงานของพี่มดเนาะ
จ้า
ไปก่อนนะ
จ้าขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะทุกคน
พี่มด
ยิ้มไม่หุบเลยนะเองพอได้ยินเจ็บบุฟเฟ่เนี่ยไปเถอะ เราต้อง firm หุ่นเราอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลุง แกนี่ทำตัวว่างจริงๆเลยนะนี่ถึงกับนอนกินเลยเหรอ ระวังเถิดมันจะกลายเป็นงู ทำตัวขี้เกียจสันหลังยาวแบบเนี้ย
เฮ้ยพ่อ คำพูดเด็กๆอ่ะไม่ต้องเอามาหลอกลุงหรอกนะลุงโตแล้วนะพ่อแหมนอนกินแล้วจะกลายเป็นงูบ้าแล้ว
นี่ยายลุง แกหัดทำอะไรเป็นบ้างไหม อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเลยออกไปหางานทำบ้าง ระวังเถอะแกจะไม่มีงานทำโตจนป่านนี้แล้ว
พ่อ ก็ไอ้แค่ทำงานมันจะไปยากอะไร ลุงอ่ะจบตั้งสูงอ่ะไปสมัครงานที่ไหนใครเขาก็รับทั้งนั้นแหละ
ฉันก็ไม่รู้จะบ่นแกยังไงแล้วนะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้แกออกไปหางานทำเลย ฉันเนี่ยจะได้หุบปากสักทีหนึ่ง
คุณเสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงข้างในเลยมีอะไรกันเนี่ย
แม่
อะไรลูก
พ่อเขาบ่นลุงอีกแล้วเนี่ย
คุณ อย่าบ่นลูกรักเลย
นี่ไงเธอก็ให้ท้ายลูกอย่างเงี้ยลูกมันถึงได้ทำอะไรไม่เป็นเลย และนี่แต่งตัวซะสวยเนี่ยจะไปไหน
ฉันน่ะจะพาลูกไปช้อปปิ้งค่ะ ลุงแต่งตัวสวยๆเลยนะลูก
ค่ะแม่
เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันนะลูกนะ
อยากไปอ่ะ
จ้าลูกไป
ได้ได้ได้
เดี๋ยวแม่รอนะจ๊ะ
พี่น็อต
อืม วันนี้น้องสาวพี่แต่งตัวดูดีจังเลย
แหมก็ต้องแต่งตัวดูดีหน่อยสิพี่น็อตน้องไปสมัครงานนะไม่ใช่ไปเดินตลาดเผื่อว่าจะมีวาสนาได้งานเหมือนคนอื่นเขาบ้างไง
พี่เชื่อนะว่าน้องสาวพี่อะทำได้
จ้าแต่ว่าน้องก็กลัวว่าน้องจะไม่ได้งานนะสิจบแค่ป.6 ใครจะไปอยากรับน้องทำงานล่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ส่งแกเรียนต่อไม่ได้อะตั้งแต่พ่อแม่เสียไปอะ ก็มีแต่ร้านขายของชำนี่แหละ ที่บางวันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ยังพอประทังชีวิตเราสองคนไปได้
พี่น็อตพี่อย่าโทษตัวเองแบบนี้สิมันไม่ใช่ความผิดของพี่สักหน่อย
เอาเถอะ รีบไปสมัครงาน เดี๋ยวจะสายเอา
จ้าไว้เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวตอนเย็นน้องกลับมากินข้าวด้วย
สู้ๆนะน้องสาวพี่
<laughs> สู้ๆ
โอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
ค่ะ
นี่คุณจบอะไรมาเหรอครับ
ฉันจบปริญญาตรีสาขาการตลาดค่ะ
อ๋อ แล้วไม่ทราบว่าจะมาสมัครงานตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งการตลาดค่ะ นี่ค่ะเอกสาร
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ นี่น้องก็มาสมัครงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเชิญนั่งครับ แล้วนี่น้องจบเลยมาครับ
อ๋อฉันจบป.6 มาค่ะนี่เอกสารของฉันนะคะ
แล้วน้องจะมาสมัครตำแหน่งอะไรครับ
ฉันจะมาสมัครตำแหน่งการตลาดค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
นี่เธอ จะมาสมัครตำแหน่งการตลาดแต่เธอจบแค่ป.6 นี่นะ
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
เปล่า ฉันแค่ฟังแล้วมันดูตลกดีอ่ะ
ฉันจบแค่ป.6 แล้วมันผิดตรงไหนเหรอคะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะ แต่ฉันว่าแบบเธอเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับตำแหน่งแม่บ้านมากกว่านะ ส่วนตำแหน่งการตลาดเนี่ย น่าจะเหมาะสมสำหรับฉันมากกว่าเพราะว่าฉันจบมาสูงอ่ะ
เอาเป็นว่าพวกคุณสองคนพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
อะไรกันคะเนี่ย แล้วทำไมในใบ ประกาศรับสมัครงานบอกว่ารับแค่หนึ่งอัตราคะ
หรือคุณจะไม่ทำครับ
ก็ได้ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ท่านประธานเรียกพวกเรามาประชุมมีอะไรเหรอคะ
คือพอดีผมมีโปรเจกต์งานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ อยากให้คุณลุงกับคุณไอซ์ลองทำดูครับ เดี๋ยว ลองดูก่อนนะครับ
ค่ะ เออ ท่านประธานคะ เออ ลุงทำไม่ได้หรอกค่ะ อ่านดูแล้วมัน งงๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะแล้วมันก็ยากด้วยอะ
แล้วคุณไอซ์ล่ะครับทำได้หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดิฉันจะลองทำดูค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
งั้น ผมให้เวลาคุณ3 วันนะครับคุณไอซ์ แล้วกลับมาเจอกันที่นี่นะครับ วันนี้ผม หยุดประชุมแค่นี้นะครับ คุณน็อตครับ บอกให้คนรถเตรียมรถให้ผมหน่อยผมจะออกไปธุระครับ ขออนุญาตนะครับ
อันที่จริงแล้วงานเนี้ยฉันก็ทำเป็นนะง่ายๆเอง แต่แค่ฉันไม่อยากทำเท่านั้นแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับคุณไอซ์ ผมขอดูงานหน่อยครับ
ค่ะได้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่งานของคุณออกมาดีเลยนะครับคุณไอซ์
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน
คุณลุงครับ ผมเสียใจด้วยนะครับ
เสียใจอะไรคะ
ก็ผมเสียใจด้วย ที่คุณจะต้องไปทำตำแหน่งแม่บ้านแทน
หมายความว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วโปรเจกต์งานนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่ทดสอบว่าคุณกับคุณไอซ์ใครเหมาะสมกันแน่ที่จะมาทำงานตำแหน่งด้านการตลาด
ทำแบบนี้กับลุงไม่ได้นะคะท่านประธาน ลุงอ่ะเรียนจบมาสูงกว่ามัน มันต่างหากค่ะที่สมควรจะได้รับตำแหน่งแม่บ้านนะคะ
ไม่ใช่ครับคุณเรียนจบมาสูงก็จริง แต่คุณไม่มีความกระตือรือร้นในการทำงานเลย แม้แต่จะลองทำคุณก็ไม่คิดจะทำ ส่วนคุณไอซ์ คุณจบแค่ป.6 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอชื่นชมนะครับ คุณมีความทะเยอทะยานในการทำงาน ผมขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านประธาน
ถ้าไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ